จองบระทัดก็ได้ทุกคนว่าสวยหรือยังวสยวยแล้วอันนี้เป็นคู่ทำอิฐของเมืองอาะพอร์ตเนาะอันนี้เนาะหลายแบบนี้ทุกคนเอ้ยม,มือคว้าเพื่อนกรกละลินโทรศัพท์เนาะทุกคนมือซ้าย มาดิสองไอ้หนองเด้อนี่เด้อสามไอ้หนองเด้อกำลังทุกคนเยี่ยมเอาบุญขาวพันชาเนาะทุกคนเนาะมีคู่น้อยคู่เยอะทุกคนเลย สาบไอหนองเลยทุกคนเด้ออันนี้เด้อสามไอหนองนี่พันมาเป่งหลวงวัดทุกคนลงอาบุญเขาพันซาเด้อทุกคนเด้อโจยันนันเนาะจี๊จี้ีะมาซบ้องาลในเปงต่องามเห็นบอกมันเป็นไฮไลท์ไฮไลท์แบบนี้ี่อันนี้เป็น เป็นรีบเป็นรีบเห็ดเป็นหลวเป็นหลิวทุกคนเห็นปะมันก็บันเทอรยาเเป็นรีบเป็นรีบนต้องกระหึ่หอยนพี่โราันี้ก็เห็นพงเอัเบิกไปมู่หาหัต้น กำลังผู้เห็นจะเห็นนั่นส่วนเนาะแต่ผู้นี้ละเปลี่ยนที่สุดผู้นี้นะผู้นี้ก็เห็นผู้นี้ก็ะมือคว้าผู้นี้ก็เป็นอยู่ผู้ผู้ผู้ใหญ่นะผู้ทางกลางมันทางการจะเห็น ตันนั้นะอันนั้นอะบางบ่บางบอกทักทายสบายดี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 ปะไหมสบายดีเออโอเคเอาละกะมาพบกันแม่องค์บ้านนาบ้านบ้านคิงบัวบ้านห้างอึ้มอืมอี่คือเก่าเนาะทุกคนเนาะแม่องค์บ้านนามาทักทายสบายดี แม่โอง่งมาทักทายสบายดีย่ดีมีแหงเดอ้อเอฟซีทาง้งในประเทศแล้วก็ตัางประเทศทางประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวเนาะทุกค,คนเนาะเมื่อนี้นะแม่องค์สีผามาเบิ่งคั้นมาเบ่งเนาะสีเอาไปถวายผ้าเนาะเขาบุญเขาพันชาเด้อทุกค,คนเดอ้ออันนี้คือสร้างยิบคันมาเบ่งทุกคนนี่อันนี้เอ้ยแม่องค์อันนี้ก็เอ้ยแม่ออค์เนาะอันนี้คู้สอยเดอ้ออันนี้มือควา้าคู่อันยิบคันมาเบ่งเนาะทุกค,คนเนาะเห็นบ่คันมาเบ่งเนี่เห็นบทนงงนนะ่ทุกคนงาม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 งเนี่ยนะทุกคนเห็นบอก สิไล่ลงมาได้ลงมาเต่ถึงลงห้าลุ่มอันนี้ตีนขั้นมาเบ่งเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ะนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ทักทายสบายดีเนาะมือทุกคูทุกคนหักแผลงแบ่งปันกันที่เจ้าออามาฟ้าเนาะทุกคนเนาะไม่งอออกมาฟ้าเด้อเห็นบ่อันนี้ขั้นมาเบ่งอันนี้ขั้นมาเบ่งน้อยเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่อันนี้ดอกไม้เนาะอันนี้นะอันนี้ก็ดอกไม้ดอกหักอันนี้ดอกลากเนาะประเทศไทยพันเบาเนาะ fc ประเทศไทยพ่นเบาเนาะ แต่ไม่องค์บ้านหนาวว่าดอกหักเล้ะทุกคนเด้อเห็นบอกอันนี้สิเป็นดอกหักเนาะทุกคนเนาะเอามาเนปเนาะแล้วซิบีบเอาเนาะทุกคนสิบีบเอาได้ทางไหนมันเนาะทุกคนเนาะออกมาเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเห็นบอกเห็นบอกเห็นบอกเนบสิเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเห็นบอกงามบอกทุกคน สร้างทุกอย่างเก็บลิงเก็บลายเป็นมืดอันนี้นะบมเป็นเต้ไม่อง์ผู้เดียวไม่องอะไรจะเบิ้งไม่องค์ทุกคนเอ้ยอันนี้นะคูน้อยทุกคนเอ้ยคันมาเป็นคูน้อยชิญี่ปเบ,บบธรรมดาเนาะคนชิญี้ปเบธรรมดาธรรมดาแต่กะงามเนาะทุกคนเนาะอันนี้นะแบบงานพิจุดอันนี้อออมาม่มเดอหลายนี่ทุกคนยังบอทันได้มีพายเ็ดแบบหนึ่งยู่วันเมืองอาเจะถอนบ้านแม่เนาะทุกคนเนาะ ขังกระเพิ่นเห็ดขังสวิดอันนี้เนาะเพิ่นเบิ่งเอายโทรรัพท์เด้อทุกคนเด้อเห็นปะเพิ่นเบิ่งเอายโทรศัพท์แล้วเพิ่นก็มาแก้แบบเห็ดเนาะทุกคนเนาะจะสีนั่งประมาณนี้แล้วทุกคนเห็นปะงามบ่ทุกคนงามบอสซองพี่น้องลมกันเลยค่ะซองพี่น้องสังใจเห็ดเนาะนะเพิ่นเนปเพิ่นเน็บต้องพิธีพิถันเห็นบ่ทุกคนเห็นบะ ตัวใดกซึสงเพิ่นกับแปลงเพในมันงามอันนี้เพใน้ามันงามทำมาสร้างเนาะเฮ็ดยังเอามาก็งามทุกคนเอ้ยเอาบุญนำกันเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่แม่องค์สิเฮ์เบิ่งสูงๆเนาะต่างเนาะเบิ่งทตงขนพร้อมเนาะทุกคนช่องเออหนองเนาะทุกคนอันนี้คือคือพี่สาวแม่องค์บ้านนานะทุกคน พี่สาวที่มาอยู่กับพ่ออยู่ร้อยสามปีนะทุกคนแต่พี่เคยคอระบรบมักอ้อกองนกนนเอาอองนาะทุกคนเนาะพี่เคยคอรับบมักอ้อก้องเลยทุกคนเลยพี่สาวนี่ก็ขุ่มได้นีได้ท่านบวยิบท่นมาเบ่งแม่บวได้อ้อนี่ทุกคนเอ้ยอันนี้นีน่ยิบท่นมาเบ่งไปบูชาพระจือิอๆน้องก็มาท่ายาให้องเลยที่หลแม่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 เอ้ยพี่เอ้ยพี่สาวแม่โอค์ว่ะยันกองว่ะ เพิ่นว่าเพิ่นขี้เล่ว่าก็ไม่ได้ขี้เล่แล้วเนาะทุกคนเนาะก็งามเนี่เนาะทุกคนถนัดเห็นบปล่มาได้แต่งนะนี่ทุกคนงานแต่งงานงานแม่แต่มาสะอาดบานหนาเนาะทุกคนเนาะผมเขาก็่างง่ามอุ้งเขาว่าถึงเห็นบปล่าเป็นครึ่งข้างก็อาบน้ำแล้วแล้วก็มาเนาะแล้วก็มาอื่นก็ไปวัดทุกคนเออไปเอาบุญนำกันเด้อบุญเขาพันชาเนาะทุกคนเนาะเห็นเปล่สวยๆงามๆ อยู่ป่ายนี่ก็เชื่ออีบอกอยู่ป่ายมันก็เชื่ออีบอกหรือบดิเชเ่อและอยู่ป่ายนี่ก็สีห่ออันบอนป่ายป่ายมันก็สีห้าหอบอีเนาะดอกไม้ยังผ่ันพอถ้าแม่นวันมีดอกไม้ดอกดาวเรืองเนาะมาใส่อีแห้งงามแต่ว่ามื่อนี้ยังผ่ันได้ใส่เนาะบอนนี้เนาะทุกคนเนาะใส่แต่ตัวลูมนี่ก่อนเด้อทุกคนเด้อมาห้องนี้ก็นม่องค์บรรณาคอคอจบคลิปเนาะท่านมาเบ่งไว้นี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะขอขอบเข้มครอบใจหลายๆเด้อเอฟซีทั้งในประเทศและต่างประเทศ สีเขามากดไลค์กดเลิฟให้แม่องค์สีเขามากดติดตามให้แม่องค์เลยค่ะสีเขามาตามลังหรือว่าถีลังเนาะมาเบิ่งคลิปแม่เนาะทุกคนเนาะขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังมาทุกคูทกคนน่ทุกคนเดอ้อบายบายมาทุกคู่ทุกคนเนาะบายบายเด้อทุกคนเด้อบายบาย